ทำสิ่งนี้รับรองชีวิตดีขึ้นทันทีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากมีชีวิตที่ดี มากกว่าที่เป็นอยู่ อยากมีความสุขมากกว่าเดิม อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ สิ่งที่คุณต้องสังเกตคือ คุณมีคำพูดแบบไหนสำหรับตัวคุณเอง และคุณพูดแบบไหนกับคนรอบข้าง และคนในครอบครัวของคุณ การที่เราจะหนีจากชีวิตแย่ๆ เราอยากจะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด และนี่คือเวลาที่มีค่า เหลือไม่กี่วันนะคะ ก็จะสิ้นสุดปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ความลับนี้นะคะ เป็นทางลัดสุดยอด เอามาเป็นของขวัญให้กับพวกเราทุกคน คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบทันทีทันใด เพื่อพุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว คุณต้องเอาไปลงมือทำทันที นั่นก็คือคุณจะต้องตรวจสอบให้ดีค่ะว่า วันนี้เนี่ยคำพูดลบๆ คนลบๆ เรื่องลบๆ เหตุการณ์ลบๆ อยู่ในชีวิตของคุณหรือเปล่า คนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งแรกเลยที่เขาเลือกทำก่อน และง่ายมากที่สุดนั่นก็คือการที่เขาตัดเรื่องลบๆทั้งหมดออกจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลบๆ คนลบๆ การมีเพื่อนลบๆค่ะ ที่คุณเนี่ยคบมาสักพักหนึ่งแล้ว คบมานานละ แต่คนคนนั้นน่ะ มัวแต่พร่ำบ่น มัวแต่พูดเรื่องลบๆใส่คุณตลอดเวลา ต่อให้วันนี้ค่ะ คุณกลับไปบ้าน คุณไปนอนหลับ และคุณฝันถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยม แต่พรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมา คุณก็ต้องไปเจอกับเพื่อน เขาคอยที่จะเอาข้อมูลลบๆมาใส่ชีวิตคุณแบบนั้นอีก พี่หญิงอยากจะบอกว่าในช่วงที่พี่หญิงเริ่มต้นสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มีเพื่อนๆหลายๆคน ก็หายออกไปจากชีวิตเหมือนกัน แต่วันนี้ค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จหลายๆคน กลับมีเพื่อนสนิทเพียงแค่ไม่กี่คนในชีวิต มีคนที่รู้จักกับพี่หญิงนะคะ บางคน พอที่จะเริ่มสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วกลับไปคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่าทำไม่ได้หรอก มันยาก ทำไม่ได้หรอก คนทำเยอะแล้ว ถ้าทำแล้วได้เงินจริงๆ คนคงไม่ทำอาชีพอื่นแล้วแหละ พอได้รับข้อมูลลบๆแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ลงมือทำค่ะ ผ่านไปเกือบปีมาคุยกับพี่หญิงใหม่ พี่หญิงให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นข้อมูลในด้านบวก บอกเขาว่าออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วยกตัวอย่างคนที่ทำแล้วสำเร็จให้เขาดู คนแล้วคนเล่า พอเขาล้างข้อมูลลบๆจากหัวของเขาออกนะคะ แล้วใส่ข้อมูลด้านบวกเข้าไป ใส่ความเชื่อเข้าไป ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน วันนี้นะคะ นับต่อจากนี้ไปไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว คุณพร้อมที่จะลบข้อมูลแย่ๆ ข้อมูลขยะออกจากหัวคุณ และพร้อมที่จะรับข้อมูลด้านบวกเข้าไปในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง เราคบใครเราฟังใครเราต้องการเปลี่ยนชีวิตทันทีพิจารณาตอนนี้เลยค่ะสอดส่องดูซิว่าในชีวิตของเราตอนนี้ชีวิตคุณคุณมีคนพูดลบๆใส่คุณหรือคุณเผลอไปเสพอะไรลบๆหรือเปล่าตัดสิ่งนั้นออกให้หมดค่ะใครจะว่าคุณโลกสวยสิ่งแรกคือคุณจะต้องเปลี่ยนน้ำเก่าออกไปก่อน เปลี่ยนเรื่องลบออกไปก่อนและทำให้สมองของคุณค่ะมีพื้นที่ว่างสำหรับเก็บข้อมูลด้านบวกคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ถ้าหากว่าคุณยังเสพข่าวลบพูดลบเราต้องเอาเรื่องลบออกจากชีวิตของเรานี่แหละค่ะคือสิ่งแรกที่คนสำเร็จเขาทำกันเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะใกล้สิ้นปีแล้วเอาข้อมูลขยะออกจากหัวซะและเอาข้อมูลดีๆเอาข้อมูลด้านบวกมาใส่แทนแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นใครก็แล้วแต่นะคะวันนี้ที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองต้องการอยากที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แต่ไม่รู้จะต้องเริ่มต้นทำยังไงสามารถทักเข้ามาขอคำปรึกษากับพี่หญิงได้เลยนะคะแล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ